สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะศิลานี by Tarot ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆ ห่างหายกันไปนานเลยต้องขอโทษด้วยนะคะพอดีว่าช่วงนี้ก็ติดภารกิจของการเป็นแม่ <laughs> ด้วยที่ลูกๆเรียนออนไลน์เนาะก็จะวุ่นวายกันนิดนึงไม่ลงตัวกันนิดหน่อย แต่ว่าตอนนี้เราก็กลับมาพบกันแล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆนะ ตอนนี้หวังว่าจะสบายดีสบายใจแล้วก็ใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขนะคะ ศิลานี้ก็ไม่มีอะไรมาก ห่างหายกันไปก็ยังคงคิดถึงและก็นึกถึงกันเหมือนเดิมนะ ส่งกำลังใจส่งพลังบวกๆให้กับเพื่อนๆเสมอนะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะผ่านพบกับอะไรต้องเผชิญกับเรื่องราวใดๆ ก็ขอให้เพื่อนๆมีพลังมีแรงใจที่ดี ในการก้าวเดินต่อไปนะคะสำหรับวันนี้เรามาพบกันก็ไม่มีอะไรเนาะเราก็จะมาเหมือนเดิมมาร่วมสนุกเห็นกองไพ่สองกองนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ วันนี้ศิลานีจะให้เพื่อนๆลองมาเลือกกองไพ่ทั้งสองกองนี้นะ กองที่หนึ่งนะคะ ม้าสีขาว กองที่สองนะคะ เป็นม้าสีน้ำตาล ในหัวข้อที่ว่าเดือนกุมภาพันธ์ เดือนแห่งความรักนี้นะ จะมีเรื่องราวดีๆอะไรเข้ามาให้เพื่อนๆได้ประสบพานพบกันนะคะ ก็เหมือนเดิมนะ ด้วยเงื่อนไขที่ว่าก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ ทำใจให้สบาย ทำใจเบาๆนะ และลองเลือกดูนะว่าไพ่กองไหนที่ดึงดูดเพื่อนๆเนาะ ก็ลองฟังแล้วก็ลองไปไกด์ไลน์ตัวเองนะคะ โอเค ถ้าเพื่อนๆเลือกได้แล้วศิลานี้ก็พร้อมเหมือนกัน เราไปกันกองแรกเลย ม้าสีขาวนะ กองไพ่กองนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเพื่อนๆกำลังเจออะไรกันอยู่ The Hermit นะคะ Ten of Cups โอ้โห Seven of Wands Four of Swords โอเค เดี๋ยวขอเปิดไพ่หมดก่อนเนาะ The Sun นะคะ อย่างนี้ดีกว่า ยังไงดีอะอ่ะ The Sun Nine of Swords นะคะ Four of Wands The Magician นะคะ แล้วก็ Page of Cups มองเห็นไหม ไม่เห็น อ่ะ เดี๋ยวเราอีกสอง ขอเถิบไพ่ก่อน โอเคนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองแรกเนาะ ดูเหมือนว่าในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีการ ปลีกตัวเองออกไปเพื่อค้นหาคำตอบบางเรื่อง เรื่องที่ทำให้เรารู้สึกว่า เรายังแก้ไขไม่ได้คิดไม่ตก นะ มีการปลีกวิเวกออกไป นะคะแต่หลังจากการปลีกวิเวกไปหลังจากมีการหยุดนิ่งไป หลังจากได้ทบทวนในเรื่องราวต่างๆแล้วเนี่ยนะคะ คุณจะสามารถแก้ไขปัญหาหรือไขปริศนาที่มันติดอยู่ในใจคุณได้นะ อาจจะเป็นช่วงระยะเวลาที่มันทำให้คุณมีความสุข ชุ่มชื่นหัวใจ เนาะอาจจะเป็นกับครอบครัว มีความอบอุ่นในเรื่องของความรัก นะคะมีพลังมีกำลังใจที่จะต่อสู้ ในหลายๆเรื่องที่กำลังจะเข้ามาหรือกับบางเรื่องที่มันยังแก้ไขไม่ได้แต่มันจะเป็นเดือนที่คุณน่ะ มีกำลังใจที่ดี หาหนทางที่ดีในการทำ ในเรื่องเรื่องนั้น นะแล้วคุณก็ทำได้ดีด้วยนะคะเพราะว่าคุณได้ไพ่ The Sun Nine of Swords Four of Wands The Magician หลังจากกลางเดือนไปแล้วหรืออาจจะเป็นหลังจากวันที่สิบห้า สิบสี่ สิบห้าของกุมภาไปแล้วเนี่ยนะชีวิตคุณมันจะดูรู้สึกสดใสขึ้นมีชีวิตชีวามีความสุขมีการได้ ได้ทำได้ เรียกว่าไงอะ หลังจากที่ได้พยายามค้นหาใช้ความรู้ความสามารถใช้สติปัญญาที่มีอ่ะเพื่อมาแก้ไขปัญหาในที่ผ่านๆมาเนี่ยคุณจะได้เป็นช่วงระยะเวลาที่คุณเบาสบายมีความสุขสุขสดชื่นอาจจะอยู่กับครอบครัวอยู่กับความรักอยู่กับคนรัก เนาะหลังจากที่เหนื่อยมานาน นะคะเพื่อนๆกองนี้นะ แล้วก็เป็นไปได้ว่าคุณจะมีเรื่องดีๆเข้ามานะสำหรับใครบางคนที่มีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นกับคนรักเก่าคน กับใครก็ช่างที่คุณได้มีการจบ หรือทะเลาะเบาะแว้งกันไปนะคะมันจะมีโอกาสนะได้ กลับมามอบความรู้สึกดีๆ มันจะได้มีการรื้อฟื้นสิ่ง ที่มันเคยได้ผิดพลาดกันไป นะและจะรู้ด้วยว่า อะไรคือสาเหตุที่ทำให้เรื่องมันเกิดขึ้น แล้วก็จะแก้ไข ได้อย่างถูกต้อง นะคะเพียงแต่ว่าขอให้คุณนะ พยายามที่จะใช้ เขาเรียกว่า ทั้งความรู้สึก ทั้งความ คิด อาจจะเป็นในเรื่องของการใช้สมองหรือเรื่องของการใช้หัวใจมาแก้ไข ปัญหาในครั้งนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองแรกนะเรามองว่ามันจะเป็นเรื่องของความรักเลยซะซะแบบหนักๆเลยอะ่ะคือ มีโอกาสกลับมาแก้ไขพัฒนาปรับปรุง เรียนรู้ แล้วมันก็จะเป็นไปในทางที่ดีด้วยนะคะ แล้วไพ่ใบสุดท้ายที่เพื่อนๆได้เลยนะเขาบอกว่า ขอให้คุณเข้าใจในเรื่องของความรักความรู้สึกถ้าคุณมีความรู้สึกว่า ความรักที่คุณมีมันคือความอ่อนโยน การแสดงออกความรักการมอบสัมผัสที่นุ่มนวล ให้กันและกันมันก็อาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์นี้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป นะคะ ไม่ต่างอะไรกับคนที่ เหมือนเรารักคนรอบตัว อาจจะไม่ใช่แฟนก็ได้อาจจะหมายถึง คนรอบข้างอาจจะหมายถึงสัตว์เลี้ยงที่มี ขอให้คุณมอบความรักหยิบยื่นความรักความอ่อนโยนความอบอุ่นที่คุณมีให้กับพวกเขาเหล่านั้นนะแล้วมันจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่า โลกนี้มันช่างสดใสมากเราเองก็อย่าไปโฟกัสในเรื่องของการเป็นแฟนเป็นชู้สาวอย่างเดียวแต่ความรักเราสามารถมอบให้ได้กับคนทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ต้นไม้ สัตว์เลี้ยงหรือแม้กระทั่ง ของบางสิ่งบางอย่างที่มันมีคุณค่าต่อจิตใจเรา นะ ก็ขอให้เพื่อนๆได้พบกับความรักที่สดใส คนรัก ที่สามารถ มอบความรักความอบอุ่นความอ่อนโยนให้กับเพื่อนๆสำหรับคนโสดก็ขอให้พบเจอความรักที่ดีในเดือนแห่งความรักคนที่มีคู่รักอยู่แล้วก็อย่าลืมนะคะดูแลใส่ใจกันและกัน ส่วนคนที่ยังไม่มีใครก็ไม่เป็นไรนะก็มอบให้กับ สิ่งรอบตัวเรา ให้ความรักหล่อเลี้ยงในหัวใจให้เพื่อนๆได้มีความสุขได้เติมเต็มกันและกันในเดือนแห่งความรักนะคะสำหรับเพื่อนๆกองที่หนึ่งนะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะหากใครมีโอกาสได้กลับมาแก้ไขเริ่มต้น อะไรสิ่งไหน ก็ขอให้ทำด้วยหัวใจที่มีความสุขเติมเต็มไปด้วยความรู้สึก ที่ดี นะคะสำหรับเพื่อนๆกองที่สองนะม้าสีน้ำตาลนะ มาดูซิ The Wheel of Fortune Page of Wands นะคะ อืม Queen of Pentacles นะคะ The Fool โอเค The Hierophant นะคะ อือหือ Ten of Swords Three of Swords นะคะ โอเค Nine of Wands แล้วก็สองใบ Five of Wands กับ King of Wands นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สองนะ เอาไว้อย่างนี้ก่อน สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สองนะคะ เดี๋ยวนะ ขอดูไพ่นิดนึง The Wheel of Fortune นะคะ มันอาจจะเป็นช่วงระยะเวลาเนาะ ที่คุณอาจจะต้อง อาจจะต้องใช้พลังแรงกายแรงใจในการทำงานนะ และสิ่งที่ตอบกลับมาละ นั่นคือคุณอาจจะมีโชค มีเรื่องดีๆในเรื่องของการเงินนะคะ Queen of Pentacles ขึ้นนะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นช่วงที่คุณดูเหมือนว่าต้องใช้ แรงกายแรงใจในการทำงาน อาจจะมีความเครียด อาจจะมีเรื่องบาดเจ็บ เจ็บปวดบ้างนะ แต่ด้วยที่คุณเป็น Nine of Wands น่ะ คือคุณผ่านอะไรมาเยอะ คุณเจออะไรมามาก เพราะฉะนั้นคุณจะสามารถ ใช้ประสบการณ์ที่มีอะค่ะ ใช้ความรู้ประสบการณ์ที่มี แล้วก็ เขาเรียกว่าพลังใจที่คุณมีอะ ก้าวข้ามผ่านความ ยากลำบาก ในเรื่องที่คุณต้องเผชิญ นะ เท่าที่ดูเนี่ย เหมือนกับว่า อาจจะต้องมีเรื่อง ทำให้คุณรู้สึกเครียด รู้สึกหนัก อาจจะรู้สึกผิดหวังนะคะ อ่า แต่ว่า ผลตอบแทนที่มันได้อะ เออ มันก็จะได้กลับคืนมา อย่างคุณลง ลงแรงในการทำงาน คุณก็จะได้ผลตอบแทนกลับมาเพื่อให้คุณหายเหนื่อย เนาะ แล้วก็กองที่สองเป็นกองที่ค่อนข้างจะหนักไปในเรื่องของการทำงาน นะคะ หนักไปในเรื่องของการทำงานเลย ชัดเจนมาก เพราะว่าไพ่ ไพ่ไม้เท้าขึ้นเยอะมาก นะ มาหมดเลย คุณต้องใช้ความพยายาม แรงกายแรงใจในการทำการทำงานให้มันผ่าน นะคะ แต่มันก็อาจจะเป็นแค่ช่วงช่วงหนึ่งเนาะที่มันรู้สึกว่าอาจจะเจอเรื่องที่หนักหน่อยเหนื่อยหน่อยนะคะไพ่แนะนำนะว่า ขอให้คุณพยายามเรียนรู้ในสิ่งที่มันเข้ามานะคะ บางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะไม่เคยเจอ ไม่เคยพบ ไม่เคยได้สัมผัสในเรื่องแบบนี้ แต่ขอให้คุณน่ะเรียนรู้ เปิดใจ เปิดโลกทัศน์ เปิดความคิดนะ จากแต่ก่อนเราอาจจะเคยมองแค่สองมุม มันอาจจะเปลี่ยนเป็นสี่มุม ห้ามุม หกมุมนะคะ เพื่อที่จะก้าวผ่านช่วงเวลาที่มันดูแบบเหนื่อยๆแบบนี้ไพ่แนะนำว่าขอให้คุณเรียนรู้ แล้วก็ใช้ชีวิตไปกับมันอย่างมีความสนุก ความสุข ความกล้า กับสิ่งใหม่ๆที่คุณกำลังเจอ แล้วสิ่งที่คุณได้กลับคืนมานั้นนะคะ มันก็จะเป็นผลตอบแทนที่มันทำให้คุณรู้สึกแบบ ก็คุ้มค่านะกับการเหนื่อยกับการเครียดเนาะสำหรับเพื่อนๆกองที่สองนะคะ ก็จะหนักไปในเรื่องของการงานซะมากกว่านะ ความรักยังไม่เข้าโชคยังไม่มีนะคะ แต่ผลตอบแทนในเรื่องของการงานถือว่าประสบความสำเร็จ เพราะคุณคือคนคนหนึ่งที่สามารถก้าวข้ามผ่านความยากลำบากในเรื่องของการทำงาน เป็นการประกาศให้โลกรู้เหมือนกันนะ ว่าไม่ว่าคุณจะเจออะไรหนักเหนื่อยมาแค่ไหน คุณสามารถก้าวข้ามผ่านตรงนั้นได้จริงๆนะคะสำหรับเพื่อนๆกองที่สองนะ แล้วเขาไพ่ก็แนะนำบอกว่าให้ talk about your feeling นะคะ talk often how you feel หากคุณเหนื่อยหรือเครียดมากๆนะคะ พูดคุยในเรื่องของความรู้สึกของคุณกับเพื่อนของคุณก็ได้นะ ถ้ามันรู้สึกว่าหนักเหนื่อยอยู่คนเดียว ยังมีเพื่อน มีคนรอบข้างที่รอฟังอยู่นะ ไม่มีใครฟังศิลานีพร้อมฟังนะคะนะสำหรับเพื่อนๆกองที่สองศิลานีก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้ผ่านช่วงระยะเวลาที่มันเหนื่อยหน่อยเนาะ มันก็อาจจะต้นปีหน่อย อาจจะบางคนอาจจะมีโบนัส มีอะไรในช่วงเดือนมีนาก็เป็นไปได้ใช่ไหมคะ ก็ขอให้เพื่อนๆนะ ไม่ว่าจะเจออะไร ไม่ว่าจะพบอะไร ขอให้มีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็ง เผชิญสิ่งสิ่งนั้นไม่ว่าจะเป็นความสุข ความทุกข์ รอยยิ้ม เสียงหัวเราะ หรือน้ำตา ทุกๆเรื่องราวที่เข้ามา ขอให้เพื่อนๆ เรียนรู้ แล้วก็ใช้เวลากับมัน ก้าวข้ามผ่านมันไปนะคะ เพราะชีวิตคือชีวิตค่ะ มันต้องเจอทุกรสชาติ ก็ขอขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่ยังคงติดตาม แล้วก็ยังเป็นกำลังใจให้ศิลานี ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ยังส่งความห่วงใยถามไถ่กันมาเรื่อยๆนะ แล้วก็ต่อไปก็จะกลับมาทำ Pick a card ให้เพื่อนๆได้ชมได้ฟังกันตามปกติแล้วนะคะสำหรับวันนี้ อี พี นี้ศิลานีขอตัวลาก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย